สองตำบลลาดย่า
สำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี กับผม นายศักดิ์ชัยนาคเอี่ยม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองกาญจนบุรีต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการปฐมนิเทศและพิธีไหว้ครูของนักศึกษา กศน.อำเภอเมืองกาญจนบุรีประจำ ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันนี้เตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาได้เกิดความเข้าใจในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนอกระบบ การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ รักและหวงแหนในประเพณีอันดีงาม มีความเคารพเชื่อฟังครูอาจารย์ทั้ง สิบสาม ตำบลของกศน.อำเภอเมืองกาญจนบุรีจำนวน ห้าร้อยสาม ร้อยสาม ขอเรียนเชิญท่านประธาน จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยและกล่าวเปิดโครงการปฐมนิเทศและพิธีไหว้ครูของนักศึกษากศน.อำเภอเมืองกาญจนบุรีในลำดับต่อไป
มิ ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆเจ ราจาริยาโหนติง คุณุตตรา นุสาส เกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทิน
ไปนะครับเป็นอ่าอ่า ลำดับต่อไปเป็นตัวแทนนักศึกษาจากกศน.ตำบลหนองหญ้า ลำดับต่อไปเป็นตัวแทนนักศึกษากศน.จากตำบลบ้านเหนือ
ผมเริ่มบรรจุเข้ารับราชการเป็นครู เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะ เชื่อว่าหลายคนในที่นี้ยังไม่เกิด เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนไซโยกมณีการวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอไซโยก ในช่วงนั้น ผมอายุ สิบแปด ปีกับสามเดือน จบการศึกษาระดับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพครูเลยนะฮะ วิชาการศึกษาชั้นสูง หรือเขาเรียกว่าปกสสูง ก็มาเป็นครู สอน นักเรียนชั้นมหนึ่ง มสอง มสาม นักเรียนมสามที่เป็นประธานนักศึกษาก็เสียชีวิตไปแล้ว ชื่อนิคมคำแตง อายุ สิบแปด ปีเท่าผม ในสมัยนั้น อำเภอไซโยกที่ตัวอำเภอยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีน้ำประปา เป็นไฟฟ้าจากเครื่องปั่นในหมู่บ้าน สีครูเขาทำ เรียนจากพระคุณเจ้าที่วัดหลวงพ่อเทศนู่นนี่นั่นให้ฟัง เป็นการเรียนทั้งสิ้น นะครับ การเรียนนำมาซึ่งความรู้ เมื่อมีความรู้ลองปฏิบัติก็จะเกิดความสามารถทำโน่นทำนี่เป็น นี่คือประการแรกที่สำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต
ควรเรียนกันนะ ในฐานะที่ผมเป็น คนเซ็นใบรบให้ท่านเนี่ย มีอะไรต้องต้องต้องคุยกับผมนะครับมีอยู่สองสามเรื่องที่จะบอกให้ให้ทราบนะครับต้องยึดถือปฏิบัติตามถ้าไม่ทำตาม เวลามีปัญหา ท่านพึ่งใครไม่ได้หรอกครับ ต้องมาคุย นะครับแต่อยู่ๆจะมาคุยปั๊บ มันก็คงเป็นไปได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีเอกสารหลักฐานนะครับท่านต้องมีมา เหตุผลความจำเป็น อะไรต่างๆ